AVI-8 เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำนาฬิกาแนว Aviator Watch นะครับหรือว่านาฬิกานักบิน Pilot Watch เนี่ยออกมาเยอะมากๆนะครับและนี่ก็คือหนึ่งในนาฬิกาที่มาแนว All Black นะครับเป็นสีดำเข้มดูขรึมมากๆ แต่ว่าก็ซ่อนกิมมิคเรื่อง lume ที่น่าสนใจเอาไว้ด้วยนะครับตัวนี้ชื่อว่า AVI-8 Spitfire Lock Chronograph นั่นเองนะครับโดยคำว่า Lock ในชื่อรุ่นของเขาเนี่ยก็จะมาจากคนชื่อ Eric Lock นะครับโดยที่ Eric Lock เนี่ยเขาเป็นนักบินที่อยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะโด่งดังนะแล้วก็ทำคะแนนการบินอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างจะสูงเลย ใครที่อยากรู้ประวัติเขาเนี่ยก็สามารถเอาชื่อ Eric Lock เนี่ยไป search ค้นหาดูในวิกิพีเดียดูได้นะครับซึ่งเจ้าตัวดีไซน์ของนาฬิกาเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามาในหน้าตาที่ดูดำทะมึนดูเคร่งขรึมมากๆ คือจริงๆ เวลาเรามองอ่ะมันดำกว่านี้นะ แต่ว่าด้วยความที่กระจกเขาอ่ะมันเป็นทรงโดมมากๆ แล้วก็เขาเคลือบแบบ anti reflect coating สีน้ำเงินแบบนี้แบบชัดมากๆนะครับ ดังนั้นบางมุมมันก็จะเห็นแบบความเหลือบๆม่วงๆเข้ามาบ้างนะครับ แต่ว่าในการมองหลายๆมุมก็อาจจะเห็นความเคลียร์ความใสอยู่บ้างนะ อันนี้แล้วแต่มุมมองกันไป แต่ว่าเวลาออกแดดเนี่ยผมว่ามันก็จะดูเคลียร์กว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ออกตัวไว้ก่อนว่าเวลาใช้แสงไฟในสตูดิโอเนี่ยมันอาจจะแบบมีความติดฝ้าเข้ามาเยอะหน่อยนะครับ โดยหน้าปัดด้านในเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจะมีการใช้สีเทาแล้วก็สีดำเป็นหลักนะครับ มีแดงมาแจมบ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่าก็จะมีแค่เข็มตรง sub-dial ด้านซ้ายด้านขวาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัวอักษรนิดหน่อย แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็จะแบบเป็นดำมืดๆเลย แล้วก็ไอ้ส่วนที่แบบเป็นตัวเลขเป็นเข็มนาทีเข็มชั่วโมง ก็จะมีการแต้ม lume สีเทาๆอ่อนๆ ออกมาให้เราได้ดูได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถพอจะอ่านเวลาได้บ้างนะ คือเรือนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ค่อนข้างจะมืด แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งความสามารถในการอ่านค่าอะไรไปมากขนาดนั้นนะครับ มันก็ยังพออ่านได้อยู่ แต่ว่าไฮไลท์จริงๆของเรือนนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ lume นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแค่เราเอาตัวไฟ UV มาส่องตอนที่ยังไม่ได้ปิดไฟนะ มันออกมาประมาณนี้เพื่อนๆ โอ้โห มันแบบเห็นความสว่าง เห็นความใหญ่โตชัดเจนของตัวเลขได้ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็เวลาเข้าที่มืดนะ แน่นอนว่าไอ้พวก lume ทั้งหลายเนี่ยพอเรืองแสงขึ้นมามันก็ดูแบบโอ้โหโออามากอะ่ะ ดูเด่นดูเตะตาสุดๆ เรียกว่าทำได้ดีเซอร์ไพรส์มากๆ ไม่คิดว่านาฬิกาเรือนที่มันดำสนิทขนาดนี้เนี่ยมันจะมี lume ที่มันดูสวยงามได้ขนาดนี้เลยนะครับ โดยที่ตัวเครื่องของเรือนนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง chronograph ที่เป็นระบบ mecha quartz นะว่าง่ายๆเป็นเครื่องควอตซ์นี่แหละนะครับ แล้วก็มีการทำเข็มตอนจับเวลาเนี่ยให้มันดูเนียนๆหน่อย ก็คือแบบนี้กดขวาบนปั๊บนะ ตัวเข็มก็จะเดินเหมือนกับเครื่อง auto เลย แต่จริงๆก็ยังคือเป็นเครื่องควอตซ์อยู่นะครับ แต่แค่จะดูเนียนตาหลอกตาเราได้ประมาณหนึ่ง กดอีกทีนึงก็หยุด กดอีกทีนึงก็เป็นการ reset นะครับ กดด้านล่างแบบนี้นะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เม็ดมะยมเนี่ยสามารถตั้งช่องวันที่ได้ ซึ่งช่องวันที่ผมว่าเท่มากนะ จะมีการซ่อนไว้ตรงรูกลมๆด้านล่างแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นหน้าปัดจับเวลาในหลักนาที แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นช่องที่เอาไว้ดูเวลาในหลัก 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายๆเลย อันนี้เครื่องมาตรฐานอยู่แล้ว ส่วนทรงเคสของเรือนนี้เนี่ยก็จะมาแนวแบบค่อนข้างจะกลมๆมนๆหน่อยนะครับ ขาก็จะมีความโค้งลงมาแบบ ยื่นลงมาใต้ฝาหลังเลยนะ ซึ่งอันนี้ผมว่าทำมาได้ดีนะ คือนาฬิกาเรือนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้เล็กมากนะ แต่ว่าการที่เขาดีไซน์ขา lug ให้แบบมันยื่นลงมาเยอะขนาดนี้เนี่ย คนข้อมือเล็กก็จะยิ้มเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีช่องว่างให้แบบมันเกิดความแปลกๆอะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็ขาเนี่ยก็จะมีการขัดด้านมานะครับ จะเป็นการขัดแบบเป็นลาย satin finish แล้วก็เหมือนจะมีการเล่น detail แบบนี้นะครับ เหมือนเป็นตัวเชื่อมต่อคล้ายๆกับการปะเครื่องบิน แล้วก็มีน็อตไขติดกันอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม chronograph เนี่ยผมว่าเขาดีไซน์มาเก๋มากเลย ก็คือจะมีความโค้งรับกับตัวเคสด้วย ไม่ให้มันแบบยื่นมามากเกิน จะมาปูดๆแค่ตรงใกล้ๆเม็ดมะยม เหมือนแบบหน้าตามองผ่านๆเหมือนเป็น crown guard อะประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการดีไซน์ที่ผมว่าทำได้ดีนะ ภาพรวมก็ดูเป็นนาฬิกา All Black ที่ดูมีมิติดูแบบหน้าปัดเป็น 3D ดูมีความนูนมีความต่ำได้น่าสนใจดีนะครับ กระจกข้างบนก็เป็น sapphire crystal นะ เรื่องการรอยขีดข่วนก็สบายหายห่วงอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยเป็นรอยง่ายๆอยู่แล้ว ส่วนฝาหลังก็จะเป็นรูปเครื่องบินแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสเปคต่างๆนานาบอกไว้นิดหน่อยนะ การกันน้ำก็อยู่ที่ 5 ATM นะครับ หรือว่าประมาณ 50 เมตรนั่นเอง ส่วนขนาด case size อันนี้อาจจะดูใหญ่นิดนึงนะ แต่ว่าใส่จริงผมว่าไม่แย่นะ ออกมา 42 มิล ความหนาอยู่ที่ 13.8 มิลนะครับ อันนี้นูนเลย เพราะว่ากระจกเขาแบบยกสูงมากๆ ส่วน lug to lug เนี่ยออกมาประมาณ 50 มิลเท่านั้น ซึ่งถือว่าโอเคนะ นาฬิกาไซส์นี้ lug to lug ได้แบบนี้ก็ไม่เลวเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักของเรือนนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเบานะ ด้วยความเป็นเครื่อง Meca Quartz นะครับ อยู่ที่ประมาณ 83 กรัม ก็โอเคอะใส่เป็น everyday watch ได้นะ แล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นสายหนังที่ค่อนข้างจะดูแข็งแรงเลยนะครับ มาแบบหนามากๆนะ อย่างเงี้ยดูด้านข้างคือแบบเห็นความหนาที่มันต่อเนื่องกับตัวเรือนดี ซึ่งผมว่าเข้ากับตัวเรือนดีนะ คือไม่ได้ดูหนามากเกินไปหรือว่าบางมากเกินไปนะครับ สายก็เป็นหนังวัวที่ด้านบนเนี่ยก็จะมี texture จริงๆ texture ไม่ได้ชัดมาก แต่ว่าพอใช้ไปปั๊บเนี่ยก็จะเริ่มย่นๆแบบนี้ละนะครับ ก็จะดูดิบขึ้นดูเป็นนาฬิกาที่เหมือนผ่านสงครามมานิดนึงอะไรแบบนั้นนะ ก็เป็นดีไซน์ที่เขาวางไว้นะครับ การเจาะรูก็เจาะมาให้แบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งก็หลายๆคนอาจจะชอบนะครับ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าอยากได้วงกลมมากกว่าอะไรแบบนี้นะ ก็แล้วแต่กันไป ส่วนดีไซน์สายก็จะเป็นการเย็บสไตล์นักบินเลยนะครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะชอบนะ มันดูเป็นนาฬิกา pilot แบบ original ดีนะครับ ก็สวยดี buckle ก็สีดำแบบนี้มาด้วยนะครับ ข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนเนี่ย ผมใส่รูสุดท้ายพอดีเลยนะ แล้วก็มันแบบเจาะสายเพิ่มไม่ค่อยได้ละ เพราะว่ามันจะเริ่มติดตัวสายเนี่ยที่มันมีบ่านิดนึงนะครับ มันก็จะถอยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ดังนั้นข้อมือที่เล็กที่สุดที่ใส่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ 5.75 จริงๆผมแนะนำว่าเป็น 6 นิ้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าขนาดตัวเรือนมันใหญ่พอสมควรนะ ถ้าเกิดจะใส่ให้มันดูพอดีพอดีอ่ะ 6 นิ้วขึ้นไปผมว่าน่าจะเหมาะกว่า นี่ประมาณนี้นะครับ อยู่บนข้อมือ ก็เป็นเรือนที่ใหญ่โต OR ดีนะครับ ตามสไตล์นักบินเลย ซึ่งจริงๆนักบินอ่ะข้อมือใหญ่อยู่ละนะครับ ไม่ได้ข้อมือเพรียวบางผอมแห้งแรงน้อยแบบผมแน่นอนนะ อย่างของผมเนี่ยมันข้อมือแบบเหมาะกับนาฬิกาเดรสนะครับ ดังนั้นนาฬิกานักบินใหญ่ๆ oversize แบบนี้ผมก็จะใส่แล้วแบบทะมัดทะแมงนิดนึง แต่ก็ได้อยู่นะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้feeling แบบความเป็น pilot ที่มันดูเข้มๆขรึมๆ ดูมันมีความลึกลับนิดนึง ดุดันดุดันหน่อยอ่ะไอตัวนี้จะตอบโจทย์เลยนะครับ หน้าตามันดูมาแนวแบบมีอะไรบางอย่างซ่อนไว้ให้เรามองให้เราเพ่งใน detail มากๆอ่ะ เป็นนาฬิกาที่ดูไม่ได้ธรรมดานะครับ คือมองปั๊บมันต้องแบบอ่ะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละอยู่ด้านใน ซึ่งหน้าปัดเขามันก็มีความเป็น 3D ที่ทำให้เรามองได้แบบเรื่อยๆเหมือนกันนะ คือพอตัวเลขมันนูนขึ้นมา มันมีตำแหน่งนั่นตำแหน่งนี่ที่มันดูเป็นเลขที่มันยกลอยๆขึ้นมา มันก็เก๋ดีนะครับ มันไม่ได้ดูน่าเบื่อเหมือนกับนาฬิกาทั่วไป แล้วก็เรื่องกระจกที่มันตัดแสงสะท้อนจนเป็นแบบสีม่วงๆแบบนี้ อันเนี้ยบางคนก็ชอบนะ คืออย่างที่ผมไปถามมาบางคนจะชอบแบบนี้มากกว่ากระจกที่ใสด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเวลามันแบบหมุนแล้วมันเจอริ้วม่วงๆแบบนี้มันเท่ดี มันดูรู้สึกแบบเหมือนมี layer อะไรบางอย่างฉาบไว้ให้มันเป็นมิตินะครับ ซึ่งหลายๆคนจะแบบโอ้โห happy มากที่เห็นตัวเหลือบม่วงๆตามขอบแบบนี้นะ แต่ว่าผมเองอะถ้าเกิดเอาโดยส่วนตัวผมชอบให้มันเคลียร์มากกว่านะครับ คือมีเหลือบได้ แต่ว่าจังหวะที่มันควรจะเคลียร์มันก็เคลียร์ให้ผมอีกนิดนึงอะน่าจะดีกว่านะครับประมาณนั้นนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ก็โดยสรุปเลยก็ถือว่าเป็นนาฬิกา Aviator หรือว่านาฬิกานักบินที่โอเคอะน่าสนใจดีแล้วก็ซื้อใช้งานได้เพราะว่าราคาค่าตัวเขาอะมันไม่ได้แรงเลยนะครับ มัน 260 เหรียญคูณเป็นเงินไทยมันตกประมาณ 9,000 หมื่นหนึ่งอะนะครับ บวกภาษีนำเข้าอะไรเรียบร้อยมันก็หมื่นบวกลบนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ราคาถือว่าค่อนข้างจะเบามากนะ ถ้าเกิดไปเทียบกับคุณภาพการผลิต คุณภาพการเคลือบเงา texture ต่างๆนานาเนี่ย เอาจริงนะ ถ้าเกิดไม่บอกราคาแต่ต้นเนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดว่าอ่ะ2-3หมื่นก็ต้องมีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะขายราคา10,000บวกลบแถวๆเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะแล้วนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอะไรแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยแล้วเกรงว่าคุณภาพมันจะไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมตอบแทนได้เลยว่าคุณภาพของ AVI-8 เนี่ยโดยเฉพาะแบรนด์ในเครือเขาอย่าง Spinnaker อย่างเงี้ยคุณภาพมันดีมากนะครับ อันนี้ซื้อได้เลยถ้าเกิดสนใจเรือนไหนนะ แล้วถ้าเกิดยิ่งมีช่วงเซลล์เนี่ยโอ้โหยิ่งคุ้มไปกันใหญ่เลยนะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปดูได้บนเว็บไซต์เขานะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ